สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจากเพจเครื่องมือช่างนะครับวันนี้ท่านใดนะครับที่กําลังมองหาสว่านแบตเตอรี่นะครับรุ่นงานหนักนะครับในราคาไม่แพงนะครับวันนี้นะครับเรามาแนะนําสินค้านะครับเป็นสว่านแบตมิกาต้านะครับรุ่น84โวลต์โปรคอ์นะครับรุ่นงานหนักนะครับราคา1,390บาทนะครับเซตนี้ที่ท่านเห็นก็คือชุด B นะครับมีอุปกรณ์เสริมทั้งหมด4ชิ้นนะครับมาดูอุปกรณ์เสริมชิ้นแรกนะครับก็คือดอกเจาะนะครับมารกิต้าแท้นะครับเจ้าตัวชุดนะครับเจาะเหล็กเจาะไม้เจาะปูนนะครับ บล็อกยิงหลังคานะครับเป็นของแอตตันนะครับายเจแปรนะครับเป็นเกเหล็ก c r v นะครับเป็นหัวแม่เหล็กนะครับ5ตัวชุดนะครับมีกี่กระจกนะครับ3อินหนึ่งนะครับสามารถกีดแผ่นกระจกแผ่นกันิกและแผ่นกระเบื้องได้นะครับความหนา 8- ถึง15มิลได้สบายๆนะครับอันนี้ก็คือบล็อก40ตัวชุดนะครับมีบล็อกเล็กไล่ตั้งแต่บล็อกใหญ่พร้อมหัวกอกแกะข้อตรงข้อต่อครบนะครับ อุปกรณ์นะครับที่ติดมากับตัวเครื่องนะครับท่านจะได้นะครับตลับเมตรนะครับหนึ่งอันนะครับดอกขันสกูสั้นสิบดอกดอกขันสกูยาวห้าดอกนะครับแล้วก็ยาวที่สุดหนึ่งดอกนะครับข้อต่อขันสกูสั้นหนึ่งอันดอกจ่อเหล็กสามดอกและดอกจ่อไม้สามดอกนะครับชุดตัวหนอนนะครับที่ท่านเห็นตัวสีเ้มส้มนี้ก็คือสามารถฟีหัวได้นะครับเข้าซอกลำบากลำบากได้สบายนะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคและอุปกรณ์ที่ติดมากับตัวเครื่องนะครับพิเศษนะครับรุ่นนี้จะได้แบตเตอรี่สองก้อนนะครับเป็นแบตสำรองหนึ่งก้อนและครับ เป็นรุ่นโปรคอครับแบตจะยาวและใหญ่นะครับตัวนี้ใช้งานหนักต่อเนื่องนะครับวิธีการชาร์จนะครับก็คือจะมีรูชาร์จตรงนี้ครับเสียบเข้าตรงนี้ไฟตรงนี้จะขึ้นเป็นสีแดงนะครับเวลาเต็มเต็มนะครับตัวนี้ตัดออโต้ไฟจะเป็นสีเขียวครับบางท่านชาร์จแล้วลืมไม่ต้องกลัวระเบิดนะครับมีช่องเก็บอุปกรณ์ให้ครบเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคของตัวเครื่องครับตัวนี้เป็นของยี่ห้อมิการต้านะครับทรงยาวนะครับแบตใหญ่นะครับสเปคนะครับเป็นบายเจแปนนะครับทรงจะยาวนะครับแบตใหญ่ ตัวนี้สามารถปรับหมุนซ้ายขวาได้นะครับใช้งานง่ายตัวนี้สามารถปรับสปีดช้าไวนะครับตัวนี้เป็นรุ่น3ามระบบนะครับสามารถเจาะกระแทกได้ตัวนี้ก็คือขันสกูนะครับตัวที่2นะครับตัวนี้ก็คือเจาะเหล็กเจาะไม้ตัวที่สามเป็นรูปพรอนที่จะเจาะกระแทกได้นะครับปรับสปีดนะครับมีทั้งหมด18เบอร์นะครับตั้งแต่เบอร์หนึ่งจนถึงเบอร์18นะครับหัวจับดอกสูงสุดนะครับก็คือ3าุหนหรือ10บมิลนั่นเองนะครับเป็นหัวรุ่นใหม่นะครับไม่ต้องใช้ดอกจำปานะครับใช้งานง่ายนะครับ มีไฟเอ d วดีให้นะครับตัวนี้เป็นรุ่นสามระบบนะครับเดี๋ยวเรามาทําการรีวิวเจาะเหล็กเจาะไม้เจาะปูนนะครับตัวนี้ทําการรีวิวเจาะปูนนะครับเดี๋ยวเรามาทาการรีวิวเจาะปูนนะครับตัวนี้ใช้ดอกมารกิต้าแท้นะครับตัวนี้ก็ปรับสปีดให้สุดนะครับตัวนี้ปรับตรงลูกพร้อนะครับหัวจะกระแทกได้นะครับ นี่สามารถเจาะปูนได้นะครับหัวกระแทกได้นะครับเดี๋ยวเราทําการรีวิวมีเกกระจนคบ3มิลหนึ่งนะครับสามารถกีดแผ่นกระจกและแผ่นกระเบื้องแผ่นกันิกได้นะครับใช้งานง่ายครับกดดังหังนะครับ ราคานะครับชุด A ไม่มีอุปกรณ์เสริม4ชิ้นนะครับราคา1,190บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับชุด B นะครับมีอุปกรณ์เสริม4ชิ้นนะครับมีดอกเจาะไมคิต้า1กล่องนะครับบล็อกยิงบรรทายตัน5ตัวชุดนะครับมีกีดกระจก3ามอีหนึ่งและก็ชุดบล็อกนะครับเซตนี้ก็คือชุด B นะครับในราคา1,390บาทนะครับส่วนการรับประกันสินค้านะครับเครื่องมีปัญหาภายใน15วันนะครับเราเปลี่ยนตัวใหม่ให้ฟรีนะครับรับประกันฟรีซ่อมฟรีให้6เดือนนะครับสนใจนะครับแจ้งชื่อที่อยู่เบอรรร์โทให้ชััดเจนนะคบ